จากที่ Facebook ของนายศิรสิทธิ์ทรงนุ้ยว่าที่สสสมุทรสาครเขต3ได้ลง Facebook ให้ชี้เป้าโรงงานปล่อยน้ำเสีย จากนั้นก็ได้มีประชาชนส่งเรื่องเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องแรกที่ว่าที่สสดำเนินการก็คือคลองน้อยตำบลท่าเสาที่ได้มีการลงพื้นที่ด้วยตนเองไปแล้ว แล้วก็ได้ประสานเพื่อประชุมหาทางแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างอบต.ท่าเสาประชาชนและโรงงานค่ะซึ่งเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการประชุมขึ้นที่ห้องประชุมอบต.ท่าเสา โดยมีนายวันชัยจันทร์เกษม นายกอบต.ท่าเสาเป็นประธาน พร้อมด้วยรองนายกอบต.ท่าเสา ปลัดอบต.ท่าเสา นายศิรสิทธิ์ทรงนุ้ยว่าที่สสสมุทรสาครเขต 3 พร้อมทีมงาน นายสุธาทรัพย์ศรีว่าที่สอบจ.เขต 7 กระทุ่มแบน ตัวแทนจากโรงงานหมักดองที่ได้รับการร้องเรียนพร้อมกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกว่า 20 คนค่ะ ด้านชาวบ้านผู้ที่ได้รับผลกระทบบอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากการปล่อยน้ำเสียลงคลองมาราว 6-7 ปี ที่ผ่านมาได้มีการพยายามหาทางแก้ปัญหาร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐมาโดยตลอดแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะยังมีน้ำเสียปล่อยลงมาจนเมื่อไม่กี่วันนี้ปลาตายเกือบยกคลอง แถมชาวบ้านก็นำน้ำไปใช้ทางการเกษตรไม่ได้ ซึ่งน้ำที่ปล่อยลงมามีกลิ่นเหม็นเหมือนการหมักดองเวลาเกิดปัญหาชาวบ้านก็จะมีการบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ ในที่ประชุมวันนี้ค่ะ นายวันชัยจันทร์เกษมนายกอบต.ท่าเสาได้เค้นถามในหลายประเด็นกับทางตัวแทนสถานประกอบการโรงงานหมักดอง ถึงปริมาณน้ำที่ใช้และปริมาณน้ำเสียที่ส่งกำจัด พร้อมทั้งขอดูเอกสารหลักฐานประกอบ เพื่อจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าโรงงานมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงคลองหรือไม่มากน้อยแค่ไหน เนื่องจากเรื่องนี้คาราคาซังมานานอบต.ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ภายใต้พรบสาธารณสุขได้เท่านั้น ส่วนเรื่องการสั่งปิดหรืออะไรที่มากกว่านั้นก็จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานอุตสาหกรรมค่ะ ส่วนทางตัวแทนสถานประกอบการโรงงานหมักดองได้ชี้แจงถึงปริมาณน้ำใช้ และบอกว่าตอนนี้ไม่ได้มีการระบายน้ำเสียออกมา เนื่องจากทางอบต.ได้สั่งห้ามปล่อยน้ำเสียออกมาได้ประมาณ1 ปีแล้ว ทางโรงงานจึงได้ใช้วิธีจ้างให้รถมาดูดออกเพื่อไปกำจัด แต่ระบบบำบัดน้ำยังเปิดใช้เพื่อบรรเทากลิ่นที่จะไปกระทบชุมชน และพร้อมให้หน่วยงานเข้าตรวจสอบ หรือลอกคลองเพื่อพิสูจน์ดูว่าไม่มีท่อฝังดินอยู่ค่ะ นายวันชัยจันทร์เกษมนายกอบต.ท่าเสาจึงได้สรุปว่าในวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง โดยจะให้ทางโรงงานเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ตามที่ร้องขอมาให้ครบ และต้องตอบคำถามประชาชนได้อย่างไม่มีอะไรติดขัด ให้โปร่งใสในทุกประเด็น ซึ่งวันนั้นจะประชุมกันที่โรงงานเพื่อจะได้ดูระบบต่างๆด้วย ทางด้านชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าวันนั้นคงจะไม่ได้เห็นความผิดปกติแน่นอน เพราะทุกครั้งที่หน่วยงานภาครัฐจะลงตรวจก็มักจะไม่พบความผิด เพราะโรงงานรู้ตัวก่อนแล้วค่ะ
ข้อสรุปวันนี้นะครับก็ได้ข้อยุติว่า เราให้โรงงานเตรียมข้อมูลที่พร้อมกว่านี้ในเรื่องของปริมาณการใช้น้ำและรายการผลิตที่ใช้แต่ละขั้นตอนเนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่และน้ำเสียเท่าไหร่เราจะรู้ว่าน้ำเสียที่จริงเนี่ยออกมาจากโรงงานเท่าไหร่ เราด้วยตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูกระบวนการ บำบัดน้ำครับว่าวิธีการบำบัดน้ำว่าวิธีการอะไรบ้างนะครับแล้วถึงตอนนั้นแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์อีกทีโดยที่นัดชาวบ้านวันที่ 16 มิถุนายนนะครับเพื่อลงพื้นที่จริงๆเลยว่า น้ำเสียที่ชาวบ้านอ้างว่าซึมหรืออะไรเนี่ยเราจะดูพื้นที่จริงๆว่ามันซึมจริงไหม แล้วก็โรงงานได้มีการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนชาวบ้านอย่างไรบ้างอันนี้ต้องวันที่ 16 ละนะครับเบื้องต้นกันก่อน
ปัญหานี้เป็นมีมานานหรือยัง
เคยมีมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีการแก้ไขและเงียบไปเที่ยวหนึ่งอยู่ๆช่วงนี้มีเกิดขึ้นอีกนะฮะมันจะเกิดขึ้นช่วงที่หน้าฤดูผลไม้ของเขาเข้ามาทำอ่ะมันจะมีกลิ่นมีน้ำเสียมา ก็พยายามจะแก้ไขอยู่นะฮะทุกหน่วยงานพยายามแก้ไขทั้งอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมก็มาช่วยกันอยู่นะครับ